วันที่ 9 ธันวาคม 2566 ณ พิพิธภัณฑ์พระตำหนักดาราภิรมย์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ จัดให้มีการประกอบพิธีบวงสรวงถวายสักการะ พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระราชชายาเจ้าดารารัศมี โดยมีเจ้านายฝ่ายเหนืออธิการบดีรองอธิการบดี คณบดีคณาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 ข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ในงานนี้มีพิธีเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของดีอำเภอแม่ริมประจำปี 2566 นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงาน และนายอำเภอแม่ริมกล่าวรายงานมีกิจกรรมการออกร้านสาธิตและจำหน่ายสินค้าศิลปหัตถกรรมล้านนา และการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมล้านนาตลอดทั้งวัน นายสมศักดิ์อ่อนอ้น ประธานชมรมลูกเสือ ชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่นำคณะช่างฟ้อนลูกเสือชาวบ้านจากกลุ่มต่างๆ 19 กลุ่ม จำนวน 309 คนร่วมฟ้อนถวายพระเกียรติและกราบถวายบังคมอย่างสมพระเกียรติและสวยงามอย่างยิ่ง
สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน